บ้านโนนกลักใต้ หมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนเงาของศพไม่สมประกอบ ศพที่ไม่ไหม้เพราะความจริงยังไม่ถูกเปิดเผย และไฟศพที่มอดทุกคืน อาจไม่ใช่เพราะฟืนเปียก แต่เพราะวิญญาณมันยังอยู่ เธอตายทั้งที่ยังไม่ตาย ถูกฝังทั้งที่ยังหายใจ และเมื่อไฟศพเริ่มดับเอง ผีห่าก็กลับมาเอาคืนทีละคน
สวัสดีค่ะ เมษาพาเล่าเรื่องนะคะ วันนี้มีนิทายเสียงดีๆ มาให้ท่านผู้ฟังรับชมอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องผีห่าวัดท้ายทุ่ง เชิญรับฟังได้เลยค่ะ บทนำ เงาที่ไม่เคยจากไป ขอเชิญเข้าสู่ ผีห่าวัดท้ายทุ่ง นิยายเสียงที่จะพาคุณดำดิ่งสู่บรรยากาศภัยแท้ ในวันที่โรคห่าไม่มาเดี่ยว แต่หอบวิญญาณไปเป็นขบวน เสียงลมพัดผ่านทุ่งนา หอบกลิ่นโคลนปนควันไฟจากเชิงตะกอนเก่า เสียงจักจั่นร้องแผ่ว และเสียงฆ้องวัดที่เหมือนจะดังขึ้นเองเมื่อไร้มือคนตี หมู่บ้านโนนกลักใต้ คือหมู่บ้านปลายน้ำ ไกลตลาด ไม่มีไฟฟ้า มีแค่ตะเกียงเจ้าพายุ เสียงม้านั่งไม้ไผ่โยกเอียด เสียงเด็กวิ่งไล่กันหน้าเรือนไม้ แต่ในค่ำคืนที่ไร้เสียงคน มีเสียงหนึ่งแว่วแทรกอยู่เสมอ เสียงที่ไม่ใช่ของคนเป็น ไฟศพ วูบที่ปลายนา ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บ้านโนนกลักใต้ หลวงตาเทียนยืนหน้าเชิงตะกอนของจันผา ชายหนุ่มที่ตายด้วยไฟช็อต ทั้งที่นานั้นไม่มีไฟฟ้า ไฟศพ วูบ ดับไปครึ่งดวง หลวงตานิ่งสงบ แต่ในใจสั่น หลวงตา ไฟศพดับไม่ได้แปลว่าคนไม่ตาย แต่อาจแปลว่า วิญญาณมันยังอยู่ คืนเดียวกัน หมอหนูไปที่ศาลเพียงตา สวดคำขอ หมอหนู ผีห่า ข้าไม่กลัว แต่ข้ากลัวกรรม มันจะกลืนทั้งหมู่บ้าน ในความมืด เสียงเท้าลากเฉียดลานวัด หมาเห่า ก่อนจะเงียบสนิท เสียงฆ้องวัด ดังขึ้นเองในยามดึก บทที่สอง คนแรกที่ไฟศพดับไม่หมด ยายบุญเรือน นั่งเฝ้าศพลูกชายทั้งน้ำตา ยายบุญเรือน อายผาเอ๋ย กลับมาหาแม่ก็ได้ลูก แม่มันหนาวกว่าพันเท่า เสียงรองเท้าลากเท้า เสียงไฟไม่ยอมลุกไหม้ เสียงหมาเห่าลั่น แล้วเงียบหาย ราวมีเงาเคลื่อนผ่าน พระอินทร์มันไม่ใช่แค่ไม่ไป แต่มันกลับมาเพื่อเอาบางอย่างคืน คืนนั้น เด็กหญิงฟอง ลูกหมอหนู ป่วยแปลก ตาเหลือก น้ำเสียงไม่ใช่ของเธอ เด็กฟอง ใคร ฝังเข้าไว้ใต้ฐานพระ ใคร ใคร แม่เด็กร้องไห้ เสียงลูกเปลี่ยนเป็นเสียงหญิงแก่ เด็กฟอง เสียงเปลี่ยน ข้าตื่นมา ท่ามกลางความมืด เจ็บ แน่น หายใจไม่ออก ศพที่สอง กับความลับในโบสถ์เก่า เสียงฆ้องดังขึ้นเองอีกครั้ง พระอินทร์กับเปียก เปิดโบสถ์เก่า พบฐานพระแตกร้าว กระดูกโผล่ หลวงตา หญิงคนนั้นตายทั้งเสียงค้าง และถูกฝังทั้งเป็นใต้พระ ศพขุนพุก ถูกพบในโอ่งน้ำ ตายปริศนา ไฟศพไม่ไหม้ อีกหนึ่ง หลวงตา ศพที่ไฟไม่กิน คือศพที่กรรมยังไม่สิ้น ชาวบ้านเริ่มกระซิบ แม่จันคำกลับมาแล้ว แฟลชแบ็ก แม่จันคำก่อนตาย แม่จันคำเคยเป็นคนสงบ หน้านวล ผิวน้ำตาลอ่อน แต่งตัวเรียบร้อย เธอรักพระคนหนึ่ง อ่อนวัยแต่เปี่ยมเมตตา จันคำ เราไม่ควรรักกัน แต่ข้ากลัวว่า ถ้าข้าไม่บอก ข้าจะไม่มีวันได้เจอหน้าเขาอีก คืนหนึ่ง เธอหายไปจากกุฏิ ชาวบ้านบอกว่า เห็นถูกจับลากไปที่โบสถ์เก่า เสียงขุดดิน เสียงหอบหายใจ เสียงร้องเบาๆ ก่อนกลบเงียบ ตำนานผีห่า กับหญิงบ้าบนศาลาร้าง ยายจันคำ หญิงแก่ผู้เคยเป็นภริยาหลวงของเจ้าอาวาสองค์กร นั่งหวีผมด้วยหวีครึ่งซี่ ผมขาวยาวแซมดำ ร่วงเป็นกระจุกกับลม ยายจันคำ เขาฝังข้าทั้งเป็น แต่ข้ายังได้ยิน ยังหายใจ กลางดินแข็งๆนั่นแหละ เธอเล่าตำนาน ผีห่า หยีท้องแก่ ถูกฝังทั้งเป็น เด็กในท้องไม่ได้เกิด ยายจันคำ วิญญาณที่เกลียดทุกลมหายใจของคนเป็น ไม่ยอมไปไหนง่ายๆ ศพที่สาม กับเสียงหัวเราะในโบสถ์ เปียก วางหวีหน้าพระประธาน เวลาเที่ยงคืน เสียงหัวเราะลอยออกจากโบสถ์ แม่จูเจ้าของโรงสี ตายปริศนาในโรงสี กลิ่นเนื้อไหม้ แสงไฟวูบวาบ หลวงตา หัวเราะของหญิงที่ตายทั้งเสียงกำลังสะท้อนความลับของคนที่ยังมีชีวิต หมากลางคืนกับคนบ้าที่พูดว่า ลูกกูยังไม่ตาย ชายแก่คลุ้มคลั่งเดินวนศาลาพูดถึงลูกในท้อง ชาวบ้านเริ่มผวาทุกคืนเหมือนมีเสียงคราง ชายแก่ พวกมันเอาหินทับทั้งที่เด็กยังดิ้นอยู่มันยังหายใจอยู่แท้ๆ พระอินทร์ฝันเห็นหญิงตาทั้งดำผมยาวเลือดเปื้อนผ้า หญิงนั้น ถ้าพวกเขาไม่ยอมพูดเด็กในท้องข้าจะพูดแทนกลิ่นธูปในโบสถ์กับคำสารภาพของพระอาจารย์ พระอินทร์กับเปียกพบสมุดใบลานเก่า พระอินทร์อ่าน เธอรู้ความลับของเจ้าอาวาสจึงถูกขังและฝังเพื่อปิดปากตลอดไป พระอาจารย์อดีต ฉันเสียใจ ฉันเงียบในวันที่ควรตะโกน พระอินทร์หลั่งน้ำตาพระอินทร์ บางครั้งความเงียบคือการฆ่าซ้ำแม้ไม่ได้ใช้มือ คืนปลดปล่อยกับพิธีกรรมโบราณพิธีหวีผมใต้พระประธานเริ่มขึ้น เสียงสวดเสียงหวีแสงเทียนสลัว แม่จันคำปรากฏเป็นเงาโปร่งพร้อมเด็กในครรภ์ที่ลอยขึ้นกลางอากาศพระอินทร์ เราจะเปิดเผยความจริงเพื่อให้เธอได้สงบ เสียงหวีลากยาวลงเส้นผมที่มองไม่เห็นแสงเทียนวูบลงเหลือแต่เงาโบสถ์ที่ไหวไหลตามลม ความจริงที่เผยแพร่กับการเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้าน หมู่บ้านเริ่มเข้าใจ ทุกศพที่ไฟไม่ไหม้เท่ากับคนที่เคยโกหกความจริงพระอินทร์ความกลัวมาจากความไม่รู้เราจะกล้าหาญพอเพื่อยอมรับความจริง หลวงตาเรียกประชุมหมู่บ้านครั้งแรกในรอบสิบปีเพื่อล้างบาปที่เราไม่เคยรับ บทส่งท้ายเสียงสะท้อนของกรรม เปียก ผีห่ากลายเป็นเสียงเตือนว่าทุกชีวิตมีค่าและทุกกรรมมีผล แม่จันคำเสียงกระซิบ ขอบคุณที่ปลดปล่อยข้า เสียงลมสงบเสียงหาไม่หอนอีกต่อไป ในโบสถ์ไฟศพกลับมาไหม้จนหมดเปลวแดงพลิ้วเหมือนมือที่โบกลา สรุปท้ายเรื่อง เรื่องนี้สอนว่า ความกลัวและความไม่รู้คือรากของความรุนแรง ทุกกรรมมีผลเสมอ ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่ ความเมตตาและความกล้าหาญที่จะพูดความจริง คือสิ่งที่ปลดปล่อยวิญญาณได้ เรื่องราวจบลง แต่เงาแห่งกรรมยังสอนเราต่อไป ขอให้ผู้ฟังทุกท่านพบแต่ความสงบในใจ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ